สวัสดีค่ะ วันนี้บีบีก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิม และในวันนี้เราจะมาพูดถึง 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกน้องเคอหยี่ได้ไปร่วมงานกับทางแบรนด์ Pomellato โดยน้องนะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้ร่วมปาร์ตี้เปิดตัวแบรนด์ที่เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าของมิลานอิตาลี อย่าง Pomellato ที่ห้างสรรพสินค้า เหิงจงโฮมเดอะลักชัวรี่ สัมผัสดินแดนแห่งศิลปะอันทันสมัย และความงามของเครื่องประดับแสนล้ำค่าของมิลาน เครื่องประดับก็คือสวยงามมากค่ะทุกคน คนใส่ก็หล่อมากด้วยเช่นกันนะคะ ใครชอบเปย์เครื่องประดับเปย์กันค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ 2 ที่จะอัปเดตก็คือ น้อง Linmo ได้ร่วมรายการ Better Call Us EP 6 ทาง Tencent Video ค่ะ โดยทางรายการนะคะก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น กริ๊งกริ๊งกริ๊ง Linmo แขกรับเชิญพิเศษประจำสัปดาห์นี้มาแล้ว สาวๆบอกได้ไหมว่าพวกคุณรอมานานแค่ไหน เห็นพวกเขายิ้มอย่างมีความสุข อยากดูตอนล่าสุดแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ทีมงานบอกว่าครั้งนี้ที่ Better Call Us กับเฉิงหลิวและเจ้าเฉียวหุย เป็นประสบการณ์ที่ไม่เลวเลยทีเดียว ยังไงก็ตามช่วงนี้ทุกคนมีมีมแชทใหม่ไว้ใช้งานกันแล้วหรือยังครับ อยากรู้นะคะว่าน้อง Linmo ไปเมาส์อะไรในรายการบ้าง ก็ตามไปดูกันเต็มๆได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเรื่องที่ 3 ที่จะอัปเดตก็คือ น้อง Boyuan ได้เข้าร่วมรายการ食万八千里 โดยทางรายการนะคะก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น กลิ่นหอมของพีชทำให้ชนบทสดชื่น การเดินทางสำรวจอาหารของเฟิงฮัว เริ่มต้นจากเฟิงฮัว แล้วเจอกันนะ ออกเดินทางอาหารรสเลิศสำรวจบนท้องถนน INTO1 Boyuan มาแล้ว ซัมเมอร์นี้ไปกับผมเพื่อชิมอาหารคลาสสิก และค้นพบความงามของอาหาร รายการสนุกมากค่ะทุกคนน้อง Boyuan ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆ และพี่ๆก็มีหลอกให้น้องกินของแปลกๆด้วยนะทุกคนตามไปดูรายการเต็มๆกันค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้ง 3 เรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย